เหตุเกิดจากความเหงา พี่เวียร์โพสต์อัปเดตบรรยากาศที่ออสเตรเลีย เบลล่าคอมเมนต์แบบนี้ หลังพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องแรกในชีวิต อย่าง Thirteen Lives ที่ประเทศออสเตรเลีย โดยวันเดินทางมีหวานใจอย่างสาวเบลล่า เดินทางไปส่งพร้อมซีนซึ้ง ที่ทำเอาใจบางไปตามๆกัน ด้านหนุ่มเวียร์หลังเดินทางไปถึง ก็อัปเดตความเคลื่อนไหวว่ากำลังอยู่ในช่วงกักตัวตามมาตรการเฝ้าระวังโควิดของประเทศออสเตรเลีย งานนี้เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพตัวเองกับการกักตัว ก็จะเห็นโพสต์พี่เวียร์ถี่ๆหน่อย เนื่องจากความเหงาเกิดขึ้น อย่างล่าสุดเวียร์ได้โพสต์ภาพตัวเอง เหม่อมองออกนอกหน้าต่าง พร้อมระบุข้อความว่า เพื่อนๆชอบถามกันมาว่าอากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้าง ก็บางวันก็เห็นสายฝน บางวันก็เห็นแสงแดด เอาแก้มสัมผัสดู ลองเอามือสัมผัสดู ก็เย็นดีครับ รวมๆแล้วน่าจะโอเค อะไรโอเค อากาศเหรอ ครับ อากาศโอเค ส่วนผมโอเค หวานใจอย่างสาวเบลล่าก็ได้เข้ามาแซวว่า อาการเริ่มหนัก ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแซว และร่วมส่งกำลังใจให้เวียร์ สู้กับความเหงากันเพียบ